มาละเว้ยมาละวาเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงคอมเมนต์เกาหลีปากพังพลิกผันสารภาพมองคนผิดพรพรรณครอมบีทองแท้ไม่กลัวไฟต้องบอกกันว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับคลิปนี้มีคอมเมนต์เกาหลีที่กว่าจะรวบรวมมาได้ทำเอาเหงื่อตกเหมือนกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพรพรรณเกิดปราดแน่นอนว่าตอนนี้การคว้าแชมป์เนี่ยมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายหลังจากที่พังงาดในลีกอเมริกาได้โดยเฉพาะการคว้ารางวัล MVP นี่แหละครับที่มันเป็นเหมือนจุดชี้ขาดนะว่าพรพรรณเองก็เป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์เล่นตรงไหนก็ได้เล่นมาหมดแล้วครับทั้งญี่ปุ่นทั้งเอเชียอินโดเกาหลีหรือแม้แต่ยุโรปซึ่งพรพรรณผ่านมาหมดแล้วนะครับบทพิสูจน์ชัดเจนเลยก็น่าจะเป็นลีกของสหรัฐอเมริกาที่สามารถคว้าแชมป์พ่วงกับรางวัล MVP กับตำแหน่งเซตเตอร์ที่เป็นอันดับ 2 ของทีมนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่พรพรรณก็ไม่รู้ว่าใครจะสามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นะครับเพราะส่วนใหญ่เขาก็มองเพียงแค่ผู้เล่นที่ทำแต้มยอดเยี่ยมนะแต่ว่าพรพรรณไม่ใช่ผู้เล่นทำแต้มแต่เป็นผู้เล่นที่อยู่เบื้องหลังเป็นทองแท้ไม่กลัวไฟครับเล่นกับคู่หูอย่างอาเบอร์ครอมบีก็เลยผงาดตีแบบถล่มทลายโดยก่อนหน้านี้ผมก็ได้นำคอมเมนต์ทั้งอเมริกาทั้งฝรั่งทั้งเวียดนามให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วและในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีใต้นะครับที่หายากเหลือเกินซึ่งแฟนเกาหลีหลายคนก็ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วยังชื่นชอบพรพรรณนะครับและก็คาดไม่ถึงว่าการที่พรพรรณเล่นไม่ดีในลีกของเกาหลีหรือว่าไปต่อไม่ได้ในเกาหลีเนี่ยแต่กลับกลายเป็นคว้าแชมป์ในอเมริกาพ่วงกับรางวัล MVP มีการพูดถึงโค้ชคิมโมซอนพ่อใหญ่คิมด้วยครับว่าตาไม่ถึงนะเนี่ยตาไม่ถึงจริงๆโดยแฟนเกาหลีหลายคนครับต่างออกมาชื่นชมและก็มีบางคอมเมนต์ที่ออกมาอิจฉาบอกว่าเฉยๆกับการคว้าแชมป์ของพรพรรณเพราะว่าลีกอเมริกานั้นไม่ใช่ลีกระดับโลกก็มีคอมเมนต์แบบนี้ออกมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับเขาก็ได้บอกว่าเห็นพรพรรณคว้าแชมป์ที่อเมริกาแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเธอเป็นหนึ่งในนักกีฬาแม้ตอนอยู่ที่เกาหลีเธออาจจะไม่โดดเด่นขนาดนี้แต่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยความมุ่งมั่นและก็ทักษะของเธอนั้นพัฒนาไปไกลมากเนี่ยอันนี้เป็นเม้นจากเกาหลีที่เป็นเม้นชื่นชมนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพรพรรณกลายเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงไปแล้วตอนเธออยู่เกาหลีเธออาจจะยังไม่ค่อยแสดงฝีมือออกมาแต่พอไปที่อเมริกาก็ต้องยอมรับว่าเธอเก่งจริงๆการคว้าแชมป์นั้นก็แสดงให้เห็นว่าเธอสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างจริงจังและทุกคนที่เคยสงสัยในตัวเธอก็กลับมาให้ความเคารพจริงๆคนที่ตามไม่ถึงผมคิดว่าเป็นโค้ชคิมโฮซอนนะซึ่ง โค้ชกิมโมซอนก็รู้แล้วนะครับว่าผู้เล่นเกาหลีหลายคนตามพรพรรณไม่ทันเพราะว่าเซตเร็วเกิน นี่เป็นคำพูดจากปากของโค้ชกิมโมซอนใน IBK ตอนนั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรดูดีๆก็ไม่ชื่นชอบและไม่รู้ว่าเล่นระบบอะไรด้วยนะครับพรพรรณก็เลยตัดบทไม่ต่อสัญญากับโคเวอร์วีลีกเกาหลีไปโบยบินที่อเมริกาแบบที่เห็นเลย ก็ประสบความสำเร็จไปโอ้โหล้นหลามจริงๆยิ่งใหญ่นะครับเป็นประวัติศาสตร์ของผู้เล่นไทยเราเป็นคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ได้อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการที่พรพรรณได้ MVP และก็พาทีมคว้าแชมป์ที่อเมริกานั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอเป็นเซตเตอร์ที่มีความสามารถพิเศษที่ไม่ได้แสดงออกมาตอนอยู่เกาหลีซึ่งตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเธอมีศักยภาพสูงมากและก็ทำให้เราเห็นว่าเธอสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้จริงๆนี่ครับคอมเมนต์นี้อ่ะต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพรพรรณก็เก่งดีนะแต่ลีกอเมริกายังใหม่อยู่ถ้าเทียบกับโคโวเนี่ยมันไม่ได้หรอกไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแม่นี่ก็เทียบกับโคโวผมว่าโคโวเทียบไม่ติดนะดูจากการเล่นแล้วลีกอเมริกาเป็นระดับโลกจริงๆครับมีการเล่นหลากหลายแล้วก็มีเกม defense ที่เหนียวมากต่างกับโคโวที่ไม่มีความหลากหลายเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวต่างชาติในการทำแต้มนะครับมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเห็นว่าพรพรรณได้แชมป์เนี่ยแต่เราก็ไม่ค่อยตามลีกอเมริกาเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้รายละเอียดพรพรรณเก่งจริงๆแต่ตอนอยู่เกาหลีเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นเลยในทีมไม่เห็นจำเป็นต้องพูดถึงเยอะดีใจกับเธอด้วยก็จริงนะแต่ว่าเรายังสนใจแค่ลีกของเรามากกว่าโอ้โหแต่ละเมนก็ จุกเหมือนกันนะครับที่พูดถึงบอลมันขนาดนี้นะแฟนเกาหลีอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าแฟนๆเกาหลีหลายคนก็พูดถึงกันเยอะจังแต่เรารู้สึกว่าเธอแค่ไปอยู่ในทีมที่เข้ากันได้มากกว่าไม่ได้ถึงกับสร้างความเปลี่ยนแปลงในทีมได้ขนาดนั้นแม่การอยู่กับอเบอร์ครอมบีการไปทั้งคู่นี่แหละครับที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อเบอร์ครอมบีก็คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ส่วนพรพรรณก็คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรอบ final หรือว่ารอบชิงมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับของเกาหลีเขาบอกว่าเห็นข่าวพรพรรณได้แชมป์ลีกแล้วก็ฉันไม่ได้ติดตามมากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเธอจะได้ MVP แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าอยู่ในโคเวอร์วีลีกเกาหลีตอนนี้เธอจะทำได้ขนาดนั้นไหมเพราะว่าความเข้มข้นของลีกมันต่างกันมากส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่านักวอลเลย์บอลหลายคนก็ย้ายไปเล่นต่างประเทศทั้งนั้นไม่เห็นจะต้องสนใจใครเป็นพิเศษซึ่งผมเองก็ดูคลิปแล้วนะพรพรรณก็เล่นดีแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นที่สุดของแมตช์อย่างที่บอกนี่นะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีบางคอมเมนต์นะซึ่งก็ยังไม่หมดมันมีประปรายกันเลยครับทั้งคอมเมนต์ที่ชื่นชมแล้วก็อยากกลับมาเล่นเกาหลีหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยอันนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งของคอมเมนต์เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับกับคอมเมนต์ของพรพรรณที่เกาหลีคอมเมนต์เขาบอกว่าความสำเร็จในอเมริกาของพรพรรณเนี่ยไม่ใช่แค่โชคดีนะแต่ว่า เป็นการทำงานหนักและก็ทุ่มเทเพื่อให้ถึงจุดนั้นจริงๆตอนที่เธออยู่ในเกาหลีอาจจะมีช่วงที่ยังไม่เข้าใจตัวเองหรือว่าเข้าใจกับทีมแต่ว่าตอนนี้เธอคือเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลกฉันชื่นชมเธอจริงๆอีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าฉันเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพรพรรณนะตอนที่เธอเล่นในลีกเกาหลีเธออาจจะยังไม่เข้าระบบกับโค้ช IBK แต่ว่าตอนนี้หลังจากเห็นเธอพาทีมอเมริกาคว้าแชมป์เราก็เสียดายไม่ได้จริงๆฉันคิดว่าโค้ชคิมมอซอนน่าจะให้โอกาสพรพรรณมากกว่านี้ผมคิดว่าคือคอมเมนต์นี้ดีนะครับคือดีเลยแหละซึ่งผมเองก็คิดว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้โอกาสพรพรรณแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตามพรพรรณไม่ทันการจะมาโบยให้พรพรรณคนเดียวมันไม่ถูกครับเข้าใจแหละว่าตัวเซตอาจจะต้องปรับแต่ก็ต้องปรับทักษะของผู้เล่นตามไปด้วยมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าฉันก็เห็นพรพรรณทำผลงานได้ดีในลีกอเมริกาแล้วก็คิดถึงเธอในโคเวลีกเกาหลีไม่ได้ตอนที่เธออยู่ในประเทศของเรานั้นแทบไม่ได้เห็นฟอร์มดีที่สุดของเธอเลยเพราะระบบการแข่งขันของเราน่าจะไม่เหมาะกับเธอจริงๆเสียดายมากคิดถึงการเล่นพรพรรณที่อยู่ในลีกเกาหลีแต่ว่าตอนนี้ดูสิว่าเธอเก่งขนาดไหนและก็มี passion เป็นหัวใจหลักกำลังหลักของทีมออร์แลนโดวาคิรีที่พาทีมคว้าแชมป์ได้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเขาก็บอกว่าเห็นพรพรรณได้แชมป์และก็ได้รับรางวัล MVP ก็ต้องยอมรับว่าเธอเก่งจริงๆแต่ฉันเองก็อดอิจฉาแฟนอเมริกาไม่ได้เพราะว่าพวกเขาได้เห็นฟอร์มในเวอร์ชันดีที่สุดของเธอส่วนเราแค่ได้เห็นเธอในช่วงที่ยังปรับตัวอยู่เท่านั้นเป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนโควีลีกแฟนวอลเลย์บอลของพรพรรณและก็แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีที่ได้ออกมาพูดก็มีประปรายอย่างที่ผมบอกเลยครับมีทั้งแง่บวกและก็แง่ลบแต่ท้ายที่สุดแล้วครับผลงานในทีมก็การันตีผลงานการแข่งขันก็การันตีว่าตัวของพรพรรณเองไม่ใช่มาเพื่อเสริมทีมไม่ใช่มาเพื่อเป็นจิ๊กซอว์ของทีมแค่นั้นแต่ว่ามาเป็นตัวหลักยืนตัวหลักตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศและก็ได้รับรางวัล MVP มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอาการบาดเจ็บก็จนต้องใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเทคโนโลยีชั้นนำของอเมริกาเนี่ยมาช่วยเลเซอร์แขนในแมตช์ที่มันต้องการเธอจริงๆซึ่งโค้ชเอมี่เหมือนจะถูกอกถูกใจมากๆนะครับเพราะว่าเคยออกมาบอกเหมือนกันว่าการที่ได้พรพรรณมาร่วมทีมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โค้ชทุกคนต้องการนะครับเพราะพรพรรณเป็นตัวเซตที่มากประสบการณ์รวมถึงการเล่นของเธอนั้นแพรวๆปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีก็ปรับตัวดีมากๆโดยเฉพาะครอมบีเนี่ยเล่นด้วยกันแมตช์แรกก็รู้เลยครับว่าไม่ต้องปรับตัวคอมบีอาศัยจากลูกตีพรพรรณเยอะมากและก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั่นนะครับและเขาบอกว่าอย่างหนึ่งกับแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีครับพรพรรณน่าจะไม่ได้กลับไปเล่นที่เกาหลีแล้วเพราะว่าทางอเมริกานั้นจองตัวเรียบร้อยกับฤดูกาลหน้านะครับเล่นใน AU Pro Volleyball หรือว่า Athlete Unlimited นะครับซึ่งก็เป็นรายการใหม่ที่นุสราเคยเล่นมาแล้วโดยสาวไทยของเราที่ไปร่วมลีกนี้ก็มีทั้งพรพรรณมีทั้งปีนุชแป้นน้อยนะครับยังรวมไปถึงโคจิมะด้วยผู้เล่นอดีตทีมชาติญี่ปุ่นผมคิดว่าในช่วง 2-3 ปีนี้น่าจะปิดประตูในลีกโคโวเกาหลีถ้าเกิดอยากได้พรพรรณเนี่ยก็ต้องไปเล่นช่วงที่ใกล้จะ retire ตอนที่ได้ตัวสดไปเนี่ยใช้งานไม่เป็นแล้วตอนนี้บ่นอยากได้ตอนนี้ บ่นชื่นชอบมันก็สายเกินไปนะครับพรพรรณกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีกำลังโกอินเตอร์แล้วชีวิตเหมือนจะดีมากด้วยนะครับเพราะเพื่อนๆออร์แลนโดเองก็ใส่อกใส่ใจทุกจังหวะโดยเฉพาะการประกาศรางวัลคว้าแชมป์เนี่ยโอ้โหพรพรรณร้องไห้แล้วก็ซึ้งตามก็มีการส่งเสียงเชียร์พรพรรณด้วยครับว่า MVP MVP ดูแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความอบอุ่นภายในทีมเลยครับว่าอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆตอนนี้ก็น่าจะเฉลิมฉลองนะครับทานข้าวและแบ่งสัดส่วนเงินรางวัลเนี่ย30 ล้านบาทพรพรรณรับคนเดียว 330,000 บาทจากรางวัล MVP แล้วก็เหมือนได้รับเงินเดือนค่าจ้างอีกต่อปีนะครับประมาณ 10-12 ล้านบาทเงินรางวัลขนาดนี้กลับมาก็น่าจะเป็นซ้อชมพู่กันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากนี้ก็น่าจะเดินทางกลับมายังแคมป์ประเทศไทยนะครับ 16-17 โค้ชเองก็บอกว่าประมาณนี้ที่พรพรรณจะเดินทางมาถึงก็จะมีเวลาพักนิดเดียวนะครับแล้วก็เข้าแคมป์ร่วมทีมทันทีและจะมีเวลาฝึกซ้อมกับเพื่อนๆภายในแคมป์น้องๆภายในแคมป์เนี่ยประมาณ10 วันที่ซ้อมเต็มทีมหลังจากนั้นก็จะเจอกับโปแลนด์ในวันที่4 มิถุนายนทันทีนะครับมาลุ้นกันว่าเราเจอยุโรปจะชนะหรือแพ้การที่เราคว้าแชมป์มาแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลอะไรมันจะกลับมาผสมผสานกันได้มากแค่ไหนซึ่งก็เป็นหน้าที่ของโค้ชออสที่จะปรุงให้กลมกล่อมปรุงให้ลงตัวยังไงก็รอรับชมติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย